สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่เช้านี้นะครับ อรุณสวัสดิ์ ท่านนะครับ กำลังเดินทางครับท่านผู้ชม เดินทางไป จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ หมอกจัดเลยครับ ระยะการมองเห็นในกล้อง กับของจริงนี่ต่างกันนะครับ กะจากสายตานี่อยู่ราวประมาณ 150 เมตรครับ ระยะในการมองเห็น นี่ยังถือว่าเป็นฤดูแห่งการ เริ่มเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงฤดูนะครับ ถ้าหมอกจัดแบบนี้ ต้องเปิดไฟหน้าครับท่านผู้ชม คลิปนี้ให้ดูครับ ให้ดูการเดินทางไปเรื่อยก่อน 6 โมงกับอีก 10 นาทีครับ มาจุดนี้ฮะ มองไม่เห็นทางเลย ที่ความเร็วประมาณ 70 นะครับ โอ้ ทัศนวิสัยในการมองนี่แย่มาก มองไม่เห็นเลย อ่ะมีรถสวนมาครับ เปิดไฟหรี่มาเหมือนกัน จริงๆต้องเปิดไฟหน้ามาเลยนะครับ ไม่ต้องเปิดไฟหรี่ละ จัดขนาดอ่ะระยะ100 เมตรครับ มองไม่เห็น ระยะ 50 เมตรครับ ตอนนี้เราเข้ามาสู่ดงเลยท่านผู้ชม โอ้ทะเลหมอกครับ มองไม่เห็นเลย ระยะ 50 เมตรครับ ในการมองเห็นต้องผ่อน โค้งนะครับเนี่ย ใน หน้าจอนี่ ตอนนี้โฟกัสกับของจริงนะครับ ของจริงนี่ เต็มที่ประมาณไม่เกิน 50 เมตรครับ ในหน้าจออาจจะมอง ชัดกว่า เพราะว่ากล้องมันมีระบบ AI